บ่กลม
โอ้บ่กลม
ดอกบ่กลมดอกเหงา
โอ้มีแนวซีมน้ำครับผมบาด
ว้ายพวกเอา
ดอกสองครับผม
ดอกที่สองของพวกกิ๊กขึ้นนี่
งามพี่น้องผมบาด
แบบสวยเฮ้ย
งามเนาะ
งามแฮงตัวมันจุ่มก้อนเนาะ อุ้ย
อุ้ยเปิดทางนี้ว่านั่น
นี่ก็ให้งามคือกัน
คู่นี่พี่น้องผม
ว้าความดำดำงามดำแหน่นดำแกนป๊าด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พอกันวันที่30แล้วเนาะจ้าแล้วแป๊บก็สิ้นเดือนแล้วเนาะไม่แห้งเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
30มิถุนายนนะจ้าพี่น้อง2568จ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กกับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าละจ้า วันนี้พี่การทำมาปลาบ้านน้องเม็กเนาะค่ะตำบลห้วยคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีบริขึ้นภูขึ้นเขาได้จ้าพาพ่อกิ๊กหาปลาลางเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
เดินไปชมก็ไม่กิ๊กพ่อกิ๊กจำมันนี้หาเห็ดปลาลางสิได้สิมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปหลวนน้ำกันอีกคือเก่าครับผม
ช่วงนี้เห็ดก็หาอย่างนี้เลยจ้ะไปจ้า
ไปครับผม
มามามาไอ้มา
เริ่มต้นเข้ามาพี่น้องผม
มาเห็นแล้ว
มารอบังเห็ดกอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วครับผมหนึ่งกอครับผมบาท มันนี้เป็นขึ้นภูขึ้นเขาครับผม เลาะปลาลางครับผมนี่
เพิ่นมาหมายแบบเลยเด้
เป็นมากาดบิงหนึ่งนะบ่
นี่ดิ แม่น
นี่ครับผม
มาหมายสี่มังเลยเพิ่นก็นอนเฝ้านี่เห็นบ่
<laughs> ดอกสองครับผม
ดอกที่สองของพ่อกิ๊กคือหนิงเถอะจ้ะ
โอ้โอ้
เอาออกเลยเนาะพ่อกิ๊กเนาะ อุ้ยขาเปิ่นดีนะจิ้มมาทางนี้ อืดพี่น้อง
โอ้ย <laughs> ขาเนาะ
ขาแบบใหญ่อวบๆจ้ะ
นี่ครับผม
นี่ แม่นบ่ไอ้
นี่
โอ้ ของแท้ มาได้เขาสีปันไดอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าดอกใหญ่แล้ว จ้ะ
สองบ่ ว้ายพี่น้องผมบาดนี่
วาย
ว้าย
เก็บอาการได้พอกิ๊ก
นี่ครับผม
นั่น
นี่แนวซีมน้ำครับผมบาด
วายพอกิ๊กว่า วายหลงเหลือเสยบ่
ตรงเหลือเสย
วายมีดอกหน่อยมา อันนี้ไว้ต่อไว้แล้วเด้อไอ้นี่
แม่
อีกดอกนึงไอ้ พี่ดอกนี้คือทรงยาว
ส่งอะไร
ๆยาวๆบ่กลม
โอ้บกลม
ดอกบ่กลมดอกยาว
โอ
ตรงที่ละ
้
<laughs> ทรงยาวแต่ไม่ได้ทรงกลม แปลกๆดอกนึงจ้ะ
พี่น้องผมมือเลยครับ
เออ เป็นแป้นเนาะดอกนี่เนาะ อ๋อดอกนี้กำลังเข้าสีจ้ะ สีแดง นี่จ้าดอกนี้
นี่ในโหอีดีจังเหลือครับ
นี่อยู่นี่กอหญ้าป้อมเปล่าเด้อพี่น้อง ลูกเพิ่นบ่
เดี๋ยว โอ้ย
อีกจ้ะ โอ้หักใหม่พี่น้อง จ้ะ นี่อีกดอกจ้ะเป็นจังไดคือเกิดแนวไหนเนาะ
เบียดขนาด
เอาแนวใดนี่ถิ่มจังได
เพิ่นอยู่ในทางในได้บ่
เอาได้บ่ โอ้เอาบ่ได้เด้อ
เป็นเชื้อไปที่
แตกเนาะ
แม่น
เสือ
เอาวานไปเลย วาน
มันเกิดหลายๆนี่
แม่นโอ้
ดอกนี้บักใหญ่เลยอะ
เกือบ <laughs>
แต่หันบ่เต็มดอกมันเลยจ้ะ
โอ
จ้ะเป็นจั่งใดอ้าย
้
ดอกจ้ะ
เฮ็ดกอบ่นี่
เฮ็ดกอเลยนี่อ้าย
<laughs> โอ้พี่น้องผม
จ้ะ
นี่ดอกนึงครับผม กำลังงามๆครับนี่
แม่นจ้ะ มีอยู่อ้ายผมมีอยู่
แค่ดอก
มาบ่ทันตอนตูมเลยอ้ายอุ้ยดีดอกตูมขาอ้ายตอนแรกนึกว่าบ่มีเอาบานก่อนนี่
โอ้ เอาบานก่อนเขาถุง
สามเห็นสามดอก แต่ว่าบาน
พี่ครับผม
ดอกนึง พุ่นดอกนึง
อยู่ไหนพุ่นเนาะ
จ้ะเอาดอกนี้ก่อนเนาะ
บานแล้วครับผมบาน
บานแล้วเอามาบ่ทันตอนตูมขนาดบานเพิ่นก็กินแสบกินหนัวเด้ กินสองขางเลย
<laughs>
อีกดอกนึง ดอกนี้ก็โดนกินคือกันจ้ะพี่น้อง บ่ปลอดภัยพ่อดอกเฮ็ดหาหยากเฮ็ดเอิดกันแนวนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะตูมเพิ่นจ้ะพี่น้องโอ
ดอก้งามพี่น้องผมบาน
ย แบบสวย ไปตองปลูกไว้แมงก็บ่เห็นอ้ายบ่มีแมงกินเลย บ่มีหมองตีสวยงามแฮงจ้ะ
ผึ้งดำก็เกิดน้ำกันเนาะ
น้องดำจ้ะสอนกันอยู่นี่
ห่มเดียวกันกับเห็ดเหลืองคอครับผมอุ้ย
ดอกนี้มันเป็นเฉือเนาะ
แม่น
เอาดำอีกจ้ะ อันนี้ไม่คิดบริใช้ถุงมือมาเลยจ้ะ น้องดำจ้า นี่จ้ะ
ดำชาโค
นี่อะ ดอกนี้เอาได้บ่เนาะ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เนาะ พี่สิเอาดอกไหน
นี่เอาดอกพี่
ดอกมันไม่ได้ก็เอาดอกนี้จ้ะพี่น้อง ผลมีคู่ผมจ้ะ จ้ะ น้องดำไอ้
อู้งามแฮงครับ
น้องดำสวยๆได้จ้ะ
มีจักดอกนี่
สามดอกอันนี้นี่ อุ้ยงามเนาะเนาะ
งามแฮงครับผม
ของคนขาวเนาะ
โอ้
งานนี้จริงๆนะจ๊ะพี่น้องอีกดอกนะ เนื้อแน่นเนื้อแน่นเนาะ
มาตรฐานครับผม
เนื้อแน่นเคี้ยวกรุบๆจ้าพี่น้อง
ส่วนอีกดอกหนึ่งที่
แกงได้ผัดกะเพราได้เด้อจ้ะเด้อ แกงได้ผัดได้ก้อยได้เนาะเนาะ
ทำได้หลายเมนูคือกันครับผม
เห็ดก่อเห็ดลาบเห็ดก็ได้จ้ะ แซ่บจ้ะ อีกสองจ้ะ ติดกันเลยอ่ะสองดอกนี่
งามดีเนาะ
จ้ะ อีกจ้ะ
แค่ในตะนงดำนี่แหละครับผม
ปลาลุมปลาเทิงก็ได้ป่ะ
แม่นครับ ช่วงนี้
<laughs> บ่ค่อยผิดหวังบ่
แม่นพอได้เล่ม
พอได้เก็บพอได้แกง
อยู่ครับผม
จ้ะ อีก แกงพ่อปลาด้วยอ่ะนี่
ใช่เลยเอาค่อยๆเด้อ บาดมือไว้จะได้ครับนี่เพิ่น
คมคมยิ่งกว่าใบมีดเด้เนาะ
แม่นครับ
คุณอีกดอกนึงอ่ะ
หายาเพิ่นก็หญ้าคมเปล่า โอ้เกือบเหยียบ
เห็นอีกอยู่ดอกโอ้ดอกนี้บ่เห็นอีหลีเด้อ
นี่เด้ นี่เห็นไหมนี่
บ่เห็นดอกนี้บ่เห็นเกือบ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 
เกือบเกือบ
เห็นดอกปีที่ละ
เอาจังซะ
ดอกนี้กำลังเห็นว่าหันไปไกล
<laughs>
พี่ดอกไงพี่แนมเล่งมาเห็นตะไก่
มองชัดเจนบ่ดอกนี้ไง
ชัดเจนจ้ะ นี่สวยๆจ้ะ อีกดอกจ้ะ นี่
ดอกยังสวยๆอยู่ครับผม
แน่นจ้ะยังแน่นๆจ้ะ ตามกัน
<laughs>
จ้ะ
เห็ดอันใด
ผึ้งข้าวแคนจ้า
ผึ้งข้าวแคนไอ้แคนน่ะ
ไอ้แคนไอ้มะรุงดูเอาได้บ่
ไอ้แคนครับผมเอาได้บ่เนาะบัด
ก็จังตูมอยู่ได้แต่ว่าแม่งกินนะ
เอาได้อยู่ดอกจิก
งามเนี่ยเนาะ
ขาดว่า นั่นโอ้ได้ครับผม
โอ้ยังแน่นๆเกนๆอยู่จ้ะ โอ้แต่ว่าดอกนี่ ไม่ได้ <laughs> โอ้หลอกให้ดีใจนะได้ดอกนึงก็ดีจ้ะพี่น้อง
ขาวๆพี่น้อง เอ้า
ออกมาจังไรอีกคะนี่
มัน ถ้าสิแดดๆเพิ่นสิออกอยู่ประจักษ์เนาะกิ๊กเนาะ
เห็นแต่หัวปีพอเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นครับผม เพราะว่าฝนเล่นหลายพี่น้อง แดดบ่ค่อยมีความอบเอานั่นได้อยู่แต่ว่าแดดบ่ค่อยมีครับผมเฮ็ดก็บ่ค่อยออกเด้อครับผม ถ้าฝนตกดู เอาลุ้นน้ำกันอีกครับผม น้องดำอีกครับผมมัน นี่แต่น้องดำนี่ละอมตะนี่แต่ว่าก็หายากอยู่ดอกครับแต่ก็พอได้
จ้ะ ยังพอกิ
เอามือปัดน้อยเดียวเกือบออกหันพี่น้อง
เนาะ
นึกว่าบ่แม่นเห็ด
เห็ดตัวนี่เห็ดตัวนี้อวบๆนี่
งามอยู่นี่ครับผม น้องดำครับผมเบ้ย
น้องดำชาโคของเฮาจ้ะพี่น้องนี่อีกดอกปักใหญ่ๆไอ้ อ๋อดอกนี่
<laughs>
ปุ้ยกงโขงหนง
ครับผมความงาม
บักไงเลยจ้ะพี่น้อง ดอกไงดอกหนาจ้ะ นี่จ้ะ เฮ้ย
เปิดออกทุกกี่วัน
เป็นคู่อ่ะ
แพ็คคู่คนนี้แพ็คคู่ด้วยนะ แพ็คคู่งามๆครับพี่น้องผมแบบนี้ ที่เด็ด ถ้าได้จังซี่นี่แกงแซ่บขนาดนะครับผม
โอ้ยเนาะดอกอ่อนๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
โอ้ยตุกแกง
พี่ก็
แซ่บขนาดเลยครับผม
นี่หน่อย
ยำปืดปืดปืดเลยครับแกงเดียวครับผม
เพิ่นกรุบกรอบเนาะ
แม่นครับผมนี่อีก
ได้ละ
นี่อยู่ทางกุ๊กใหม่นี่
อ๋อมันคือบ่เห็น
ทิ้งกุ๊กใหม่อยู่นี่
นี่เห็นดอกนี่ ดอกหน่อยนี่
กำลังพอดีเนาะ
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ
ถ้าแดดๆเนาะ
ที่อีกจ้ะ กำลังมื้อนี้เห็นแดดแน่อยู่ได้อ้ายแต่บ่ฮู้สิแดดเบิดมื้อบ่ ปลอดฝนบ่มื้อนี้
เฮ็ดหยัง ใช่ละ
เห็นดอกงามๆอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดเพิ่นเขาแค้นครับพี่น้องผมบัดนี้โอ้
ข้าวเคนอย่างสวยเลย
ย จะมาห้ามแถวบัดนี้
ว่ามันกระปั่น เฮ้ย ดอกนี้จังเอาได้แบบ
เต็มที่เนาะ
มาตรฐานแม่นจ้ะทองก็งามจ้ะ ดอกนี้คือใหญ่แท้
โอ้ย
แกงได้อยู่อ้าย จ้ะ โอ้ดอกน้อยเพิ่นรูดเจาะ
ใช่ละ
นี่ดิ
โอ้ยดอกหน่อยกำลังงามเนาะ
ดอกงามเพิ่นจ้ะ
โอ้ยงามแฮงครับผม
สวยงามจ้ะ เขียนดีเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยขายาวแห้งจ้ะ นั่นน่ะนี่เขียนดีแห้งจ้ะพี่น้อง เขียนอันตั้น จ้ะ โอ้ยนี่ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ
โอ้ย แกง2-3ดอกนี่ก็ได้หลายเติบเลยครับผม เต็มตาหน่อยเลยเด้อครับผม
เหลือตาหน่อย
เหลือตาเลยบ่
ใส่ตาใหญ่นำแล้วก็
ตามา2หน่วยครับมึง เฮ็ดกะหาอย่างยากแน่ครับผม
โอ้ยดอกนี่เป็นตาหักคักจ้ะ
พูด โอ้ย
แม่กระตาใหญ่ก็มี
มีเห็ดก่อเห็ดในกระตายใหญ่ก็มีครับผม
จ้ะ นี่อีกจ้ะ
เปิดเบิ่งบัด เปิดเบิ่งขาเพิ่น
บ่ได้เปิดเอาเล้ย
โอ
<laughs> พี่อีกดอกนึงไอ้
เห็นละ
ผู้คนข้างหลังไอ้อีกสองดอกนะ
นั่นนั่น
เห็นไปเรื่อยตัวนี้
ย่างไปไว้บ่ได้เด้อครับต้องคอยส่องหาครับผม
พี่มานำมา นี่พี่สองดอกไอ้ ดอกงามๆเลย
อู้ยงามแฮงครับผม สุดยอดอีหลีครับ
นี่อีก
อวบอัน
นั่นเต็มกำจ้ะ ดำ โอ้ยนี่ดอกนึงจ้ะ
แบบไงครับผม
โอ้ ย ลองส้มทองเพิ่นน้ำกันจ้ะสีงามบ่
โอ้ยงามอยู่เมื่อกี้
งามเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
คู่นี่พี่น้องผม
ความดำ ดำงาม ดำแน่น ดำแกน ป๊าด
มึงเนี่ยครับ
มันน้ำหนักสิได้หลายขีดอยู่นี่อ้าย แน่นอิงติ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้ย สุดยอด ป๊าด เห็ดผึ้งน้ำอ้อย
งามเนาะ
งามแฮง
นี่ครับผม
เบื้องหลังเพิ่นก็เป็นตะวันคือน้ำอ้อยได้อ้าย เพิ่นเหนียว
<laughs> เอ้ย งามเลยครับผม
นี่ พี่อ้าย
นี่ก็งามครับผม
ขาขาวเนาะ
โอ้ย อวบ
เห็ดดำแต่ขาขาวจ้ะพี่น้อง นั่น เห็ดผึ้งดำแต่น้องอวบเนาะ
นี่ครับ สามดอก น้องขาวอวบ อวบขนาดเลยครับผม
อวบทั้งสามดอกเลยจ้ะ อีกจ้ะ
อวบดีแฮงครับผม
เนาะ ขาขาวแฮงจ้ะ
มีแดดคือเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น แต่ว่าสิเบิดมื้อบ่จะแดดมื้อนี้
แม่นครับ
จ้าจองอีกสองไอ้
สองบ่ ไปครับ ไปเบิ่งกันอีกครับผม
ดอกนั่งในดอกนั่ง เอาดอกนั้นก็
ดอกกำลังพอดีครับผม
แม่นจ้ะ ตรงนี้นี่
โอ้ย
พี่ อีกดอกจ้ะ บ้านหมู่เฮาฝนตกดีเนาะ ตกทุกมื้อทุกมื้อ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ อีกจ้า ตุ๊บ น้องดำอีกจ้า
เว้นมื้อหนึ่งเพิ่นก็โผล่ขึ้นมาหลายเติบเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม
อ้าว เมื่อก่อนเฮาก็มาเนาะ
แม่นครับผม
อีกจ้ะ กำลังพอแกงจ้ะ อีกจ้ะ
อื้อหือ
ขาขาวบ่อย
สุดยอดเลย
<laughs> เป็นตะหวานบ่ อีกจ้ะ อีกดอกจ้า ดอกนี้ก็งามจ้า อีกจ้า ดอกนี้หนุ่มๆ จ้า
ใส่ละ
นั่นเป็นจุ่มนี่ค่ะนะ
นี่นี่บ่
แม่นี่นี่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่บน อยู่นี่ก็เป็นจุ่มนี่นี่นี่ เอา เขาคิดว่าสิเอาดอกใด
เอาจุ่มนี่แหละก่อน
เป็นจุ่ม
นี่ครับผม จุ่ม
เห็นบ่
นี่ครับ
จุ่มสะ ตัวมันจุ่มก่อนเนาะ
เอาตัวจุ่มๆ อยู่แล้วครับผม โอ้ย
งามเนาะ
งามแฮงครับผม บาน
งามอันนี้อ่ะ ข้างในก็มีอีก แถมมีอีกอยู่
เอาไปทีละขั้นตอนก่อน ข้างในหก นี่ครับผม โอ้ ดำเด่นมือหนึ่งก็สุดยอดอยู่เด้อครับ
จ้ะ อีก นี่จ้ะ พี่อยู่กับตาอีกดอกนึง
เสียงฝนเริ่มจีกบาน
โอ้ เสียงฝนบ่
คือจังอือมาแล้วบานนี้ฝน
สิห้ามเฮาอีกบ่
ห้ามคู่มือเอาโหลดครับผมว่าแต่ออกป่า
ว่าแต่
ออกมาป่า
ว่าแต่เข้าป่าบ่
ว่าแต่เข้าป่าครับผม
นี่จ้ะดอกอยู่ไหนดอกมันอยู่ไหน ไงกระโมมะลิอยู่ไหนจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
นี่อีกจ้ะ ใบตองบางน้อยหนึ่งกับโบเห็นเนี่ยเนาะโอ้ย
อืม แม่นครับผม
ดอกโมน้อยเลยนี่ไอ้ จ้ะ อือ ยังไงดอกเอาบ่เอาดอกไห้พูล่ะ
พูดเลยบ่
แม่นแน่งอันนี้กินขาเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยพู
ดอกนี้เด็ดได้ปะ
ดอกนี้น่าจะได้อู้
ขา
โอ้ย
เพิ่นยาวเด้
ได้อยู่ไอ้ จ้ะ แข็งอยู่ อุ้ย
<laughs> เอาสามครับผมติด
สามใบเถา สามสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นงามเป็นกอเนาะ
แค่นี้ครับผมนี่
นี่อีกจ้ะ
อีกครับ ต่อ
นี่โฮมนี่ไม่คิดท่านเคยเก็บเลยนี่
เป็นไงอีกโอ้ยเปิดทั้งขางเหนียวเนี่ยนี่
ปาด อุ้ ย นี่ก็ให้งามคือกันจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ย
ได้ยัง
งามหลายครับงามหลาย
อืด เอ้ย สวยงามจ้ะ อีกจ้ะ โอ้ยมันในน้องดำอมตะดีแห้งขนาดจ้ะ เป็นไงดอกนี่ โอ้
ได้คือเก่า
เขียนอยู่ด้วยจ้ะ อีกดอกนึงไอ้
นะซี่คือครับน้องดำมือนี้ครับผม
ได้ใส่ขอดเสือ กระตาเอาต่างจองเฮ็ดเลยคนนี้เนาะ
<laughs>
อู้แขนคือกันไอ้
อืม
ใส่ขอดเสือ
ใส่ขอดเสือแล้วไปใส่กระตาด้วยครับผม กระตาว่างไว้คนละหม่องครับผม
พี่ จองไว้
คนจองไว้ครับผม
อย่าลงเด้
<laughs>
อย่าลงหรอก เตรียมเด้อวันนี้เด้อ
นี่กระดอกใหญ่ๆครับผม พูดอ่ะ
แต่ว่าพอได้จัดเลี้ยง
แล้วก็ได้จัดเลี้ยงใหม่ครับผม
เอา
ขนาดครับม้าหนองดำครับมันนี้
เก็บเก็บเก็บดอกนี้อ่ะ
นี่ดำอมตะ
จ้ะ อุ้ย
<laughs>
มีอีกสองดอกใหญ่ๆแต่พี่น้องป๊าด
โอ้ยทองยังขาวอยู่ด้วยครับยังมูนอยู่ครับผม
นี่ละเขาเอิ้นมันยังแขนอันตันทีละอันนี่
แม่นครับแกงได้หลายครับเด่น
โอ้ พี่อีกบ่ โอ้อยู่ใต้อุ้มดอกโคกไหมจ้ะพี่น้อง แขนคือกันจ้ะแนวนี่
อืม เขามาเบิ่งเห็ดกอครับผม
ตอนแดดขนาดไอ้เอ้ย
ฮ้อนแดดบ่ เอาว่าสิสู้แดดได้
งามแฮงงามแฮงงามแฮง
<laughs> งามไหมครับผม
งามแห้งแต่ว่า มีดอกเดียวจ้า
เขาไปเอาเฮ็ดแต่ไข่ตะกี้
โอ้เนาะ
ปงกระตาไปเนาะกันได้ตัว
ไม่เป็นไร
คุณครับอยู่เหงาอันนั้นเพิ่นเด้อครับบ่จะพอคิดบ่ได้เขาไปนำครับผม <laughs> ดอกงามบ่
ได้อยู่ปนได้อยู่
ใช่ล่ะ นะครับผม ที่พาอวยกลับแล้วล่ะครับผม หาน้ำทางเมื่อครับผม น่า
หอม
โอ้เขาท่าไปมัน
ไป กินแห้งแล้วเห็ดไข่
ไปครับผมสิพากลับบ้านแล้วครับผมมาเบิ่งผลงานพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผมเฮ็ด มื้อนี้มันส่ำใดครับเก็บเห็ดครับผม มาเบิ่งน้ำกันครับผม หาปลาลางครับบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาครับมื้อนี้ หยุด1วัน <laughs> ขึ้นภู มาเบิ่งครับผม ผลงานวันนี้ครับผม
ผลงานวันนี้เหมือนจะเข้าเขาหอมเห็ดกอกับมันอยู่เนาะ
นี่ครับผม
จ้า
เห็ดกอครับผม
เห็ดกอแดงจะมีทั้งตูมทั้งบานจ้ะ แต่ก็บ่ได้หลายปานใดเนาะจ้ะบ่เต็มตาแต่ก็ได้หลายดอกอยู่จ้ะ แต่ไม่เต็มจ้าเพราะว่าเขาเจ้าก็ไต่หลายเนาะเห็ดกอเนาะ
นี่ครับผม
แต่เฮามาหมานสุดๆแม่น เห็ดผึ่งเขากำหรือว่าเห็ดผึ่งทานผึ่งดำนี่แหละจ้ะพี่น้อง
หลายเด้ครับมื้อนี้รวมๆแล้วสิได้อยู่3 โลกว่าๆอยู่ครับ
เนาะหลายอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ่งเขาแค่ได้2ดอกบ่มื้อนี้
แม่นครับผม
นี่ดอกหนึงนี่ดอกหนึงเห็ดผึ่งเขาใหญ่ ผึ่งขาวๆได้ดอกหนึงเนาะ
ครับ
ผึ่งน้ำอ้อยก็ได้ดอกหนึงจ้ะ นอกลักๆล้วนๆแล้วก็คือผึ่งดำผึ่งขาวกำเฮานี่ล่ะจ้ะเนื้อแน่นๆแกงหวานๆแซ่บๆเนาะ
แม่นครับผม
มันเพิ่นนี่สุดยอดจะเฮ็ดนางงามอมตะของเฮาเนาะเป็นนางเอกให้เป็นนางเอกเลยมื้อนี้เนาะ
โยกให้เพิ่นเป็นนางเอกครับ
ยกให้ จ้าผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจะเป็นคลิปของวันที่30เนาะค่ะ มิถุนายน2568เมื่อกี้ก็พ่อกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึงด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับผมขอบพระคุณคุณแม่หลายๆท่านครับผมขอบพระคุณคุณพี่ขอบพระคุณน้องๆแล้วก็ FC ทุกท่านที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยแล้วครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ